ก่อนรถจะพร้อมขายเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ประธานเป็นคนบอก ประธานปัง ขอยืมตัวแป๊บหนึ่งอ่ะก่อนรถจะพร้อมขายทำอะไรบ้าง
ต้องล้างห้องเครื่องแล้วก็ทาน้ำนมพี่
ฮะ <laughs> อะไรนะเมื่อกี้ล้างห้องเครื่องกับอะไรนะ
ล้างห้องเครื่องแล้วก็ทำข้างผักตูนี่พี่
อ่ะ ล้างคอนโซล
ครับ
อ๋อล้างคอนโซลแล้วทำอะไรอีก
แล้วก็ทาน้ำนมพี่แล้วก็ลูบฝุ่น
อะไรก่อนดูดฝุ่นทำอะไรนะ
ทาน้ำนม
ล้างน้ำนมคืออะไร
มันได้เป็นปอกมันเงาเงาเห็นนี่แบบนี้
มันอันเดียวกับที่เคลือบเบาะปะหรือว่าคนอ๋อคืออันเดียวกันอ่ะแล้วทำอะไรอีก
มันได้สวยกว่า ใช่พี่ สมมติว่ามันเป็นแบบนี้นะมันเป็นคราบครับทาน้ำนมมาทา
<laughs> ต้องเช็ดหลายรอบไหมหรือว่าเช็ดรอบเดียว
ใช่พี่เจ็ดสองรอบสามรอบ
สมมุติจะขึ้นโช้คคือต้องเช็ด2-3รอบเลยถึงจะเงาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องได้ไหมว่าล้างยังอ่ะอันนี้ห้องเครื่องล้างยัง
ครับ ครับ ลาย ล้างแล้วพี่
อ๋อล้างแล้วเราต้องทำอะไรต่อไหม
เอาน้ำนมฉีดน้ำนมให้
เช็ดน้ำนมอีกรอบนึง
ครับ
สมมติล้างเสร็จแล้วเช็ดน้ำนมเสร็จแล้วแล้วทำอะไรอีกไหม
ครับ เอาแล้วก็เอาลมเป่าเอาลมเป่าก่อน
เอาลมเป่า
ครับ
อ๋อให้มันเครื่องมันแห้ง เมื่อกี้เราพาไปดูล้างภายในล้างห้องเครื่องแล้ว แล้วก็จะมีล้างข้างหลังอีกเดี๋ยวเราพาไปถามประธานปังทำอะไรต่อ แล้วข้างหลังทำอะไรอีกอันเนี้ยน้ำมันเอ่งเลยเนี่ยทำไงอ่ะ
อ๋อ มัน อันนี้ยังไม่เจ็บยังไม่ไรเจ็บ
ยังทำอะไรไม่เสร็จแล้วอย่างนี้ถ้าน้ำมันขังอย่างนี้เอาออกยังไง
ครับ เอาลูกพุ่นออกเลย
เดี๋ยวตามซอกเนี่ยประธานเอาเนียบๆเลยนะ เห็นปะที่มันมีฝุ่นอยู่อะเวลาลูกค้าได้รถไปอะจะได้ประทับใจเนี่ยฝุ่นเก็บให้หมดเลย ประธานของนี้อีกนิดนึงฝุ่นเต็มเลยได้แล้ว เช็ดประชดปะเนี่ยฮะประชดอ๋อประชด
ไล่ ครับ
<laughs> ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ เราทำ car spa แบบนี้ให้ทุกคัน รับรองเลยว่าลูกค้าได้ไปรถเนียบแน่นอน ใครสนใจรถมือสองติดต่อได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้